สาระการเมืองวันนี้นะครับเสนอคำว่าวงจรอุบาท ท่านผู้ชมครับอย่าตกใจนะครับไม่ใช่คำหยาบ แต่เป็นแนวคิดทางรัฐศาสตร์ที่มีนักรัฐศาสตร์ชั้นผู้ใหญ่ชั้นครูท่านหนึ่งในสังคมไทยบัญญัติขึ้นว่าวงจรอุบาทหมายถึงปรากฏการณ์ ทางการเมืองที่เป็นการแย่งชิงอำนาจสลับสับเปลี่ยนกันนะครับและก็ไม่เป็นไปตามแบบแผนของประชาธิปไตยเกิดขึ้นหลัง 2475 จนถึงพ.ศ. 2530 ว่ากันถึงที่สุดแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแพลมๆอยู่นะครับวงจรอุบาท เหตุที่บอกว่าวงจรอุบาทนี่เป็นเหตุการณ์ที่สลับสับเปลี่ยนกันนะครับของกิจกรรมทางการเมืองในการแย่งชิงอำนาจก็คือว่า มีการแย่งชิงอำนาจทางรัฐโดยอาศัยอำนาจของข้าราชการ ระหว่างข้าราชการกลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นนะครับเหตุการณ์พันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็คือเหตุการณ์ที่สลับสับเปลี่ยนกันระหว่างการปฏิวัติ นะครับปฏิวัติเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ ทำอะไรครับ อันที่สอง ต้องเขียนรัฐธรรมนูญเห็นไหมครับ เขียนรัฐธรรมนูญแล้วทำยังไงต่อครับท่านผู้ชมครับเขียนรัฐธรรมนูญแล้วต่อมาจากนั้นก็จะต้องมีการเลือกตั้ง หลังจากเลือกตั้งเสร็จก็จัดตั้งรัฐบาล พอจัดตั้งรัฐบาลเสร็จก็กลับมาสู่การปฏิวัติ ปฏิวัติเสร็จก็มีเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จจัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลก็กลับมาปฏิวัติอันนี้คือวงจรอุบาทครับเป็นวงจรอุบาทที่มันเกิดขึ้นไม่ เป็นปกติในระบบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยไทยเริ่มต้นปฏิวัตินิดนึงสั้นๆนะครับการปฏิวัติก็คือการแย่งชิงอำนาจการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ไม่เป็นไปตามแบบแผนของประชาธิปไตยไม่เป็นไปตามแบบแผนของรัฐธรรมนูญไทยการปฏิวัติที่สำคัญมากๆเราก็รู้ว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างทหารแต่ละรุ่นแต่ละพวกแต่ละเหล่าอันนี้ประวัติศาสตร์การเมืองไทย 2475 จนมาถึงปัจจุบันเราเห็นอยู่นะครับอันที่สองก็คือปฏิวัติเสร็จก็เขียนรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นนะครับตั้งแต่ 2475 มาจนถึงพ.ศ. 2534 เนี่ยเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญโดยกลุ่มคนเล็กๆครับ ไม่เหมือนรัฐธรรมนูญปี 2540 ครับ กลุ่มคนเล็กๆก็คือปฏิวัติเสร็จคณะปฏิวัติก็แต่งตั้งคนคนหนึ่งด็อกเตอร์นั้นอาจารย์นี้คนโน้นที่มีความรู้ยกร่างเขียนขึ้นรัฐธรรมนูญขึ้นมาเสร็จก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญประกาศเสร็จนะครับ ซึ่งกระบวนการขั้นตอนประกาศผมจะไม่พูดแต่ว่าพอประกาศเสร็จก็มีการเลือกตั้งมีการเลือกตั้งมีพรรคการเมืองมีโน่นมีนี่แต่ว่า คนมาถึงก็จัดตั้งรัฐบาลนะครับจัดตั้งรัฐบาลแต่คนที่เป็นรัฐบาลนะครับก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะจะต้องเป็นคนที่มี ลักษณะที่สอดรับกับตัวรัฐธรรมนูญเพราะตัวรัฐธรรมนูญถูกเขียนโดยคณะปฏิวัติโดยคณะปฏิวัติสั่งให้คนเขียนสิ่งเหล่านี้มันจึงเกิดเป็นวงจรขึ้นตลอดเวลาและทหารแต่ละรุ่นก็ผลัดเปลี่ยนกันแย่งชิงเพราะไอ้รุ่นโน้นปฏิวัติได้รุ่นนี้ก็ต้องปฏิวัติกลุ่มนั้นปฏิวัติได้กลุ่มนี้ก็ปฏิวัติเพราะว่าสลับสับเปลี่ยนกันบน4เงื่อนไขก็คือปฏิวัติ เขียนรัฐธรรมนูญและก็จัดตั้งรัฐบาลและก็ปฏิวัตินี่คือสิ่งที่มันเป็นวงจรอุบาททางการเมืองไทยที่มีครูทางรัฐศาสตร์หลายท่านและก็แนวคิดอันนี้ได้รับการยอมรับมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ